สวัสดีค่ะ เรียน German by Laky ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคในภาษาเยอรมันประโยคคำถามนะคะ ซึ่งเหมาะกับสำหรับผู้เริ่มอาจจะมาที่เยอรมันใหม่ๆ หรือว่าอาจกำลังเรียนภาษาเยอรมันใหม่ๆ แล้วไม่รู้ว่าคำนี้คืออะไรหรือสิ่งของสิ่งนี้คืออะไรใช่ไหมคะ เราก็จะ มาถามนะคะว่า Was ist das? อันนี้มันคืออะไร Was ist das? อันนี้มันคืออะไร Das ist der Kaffee มันก็คือกาแฟนะคะกาแฟ Das ist die Schokolade. Das ist die Schokolade ก็คือ ช็อกโกแลต Das ist Gemüse. Gemüse ก็คือเพศ das นะคะ แต่ว่าเวลาพูดเราจะไม่ใส่เพศ แปลว่าผักก็คือ das ist Gemüse หรือว่าถ้าเป็นน้ำผลไม้ก็คือ das ist der Saft. Das ist der Saft นะคะ หรือว่า ถ้าจะบอกว่า ขนมปังก็บอกว่า das ist das Brot. Das ist das Brot ขนมปัง ถ้าเป็น Marmelade ก็คือเป็น das ist die Marmelade นะคะ เป็นเพศ die ก็คือแยมบ้านเรานะคะ ซึ่งถ้าเราไม่รู้อันไหนก็ตามยังใหม่กับเรานะคะ เราก็บอกว่า Was ist das? ถามเขาเลยนะคะ ถามเพื่อนๆคนหรือคนเยอรมันเขาก็จะบอกเราเราถามเขา Was ist das? นี่คืออะไรเหรอ เราก็จะบอกเขาก็จะตอบหรือเราจะตอบเขาเองว่า das ist die Schokolade ใช่ไหมคะ ในเมื่อถ้าเราไม่รู้ว่า Schokolade ภาษาเยอรมันคืออะไร คือเป็นช็อกโกแลต เราก็ถามว่า Was ist das? ก็คือเป็นคำถามที่น่ารักน่ารักสำหรับการไม่รู้ เราก็จะได้คำตอบ ซึ่งเราจะไม่รู้ว่ามะนาวแปลว่ายังไง เราก็ถามว่า Was ist das? เขาก็จะตอบมา das ist die Zitrone นะคะ ก็คือหรือว่าเป็นผลไม้ก็เป็น das ist das Obst. Das ist das Obst นะคะ ก็คือ ประโยคนี้เป็นประโยคสั้นๆ แต่ว่าถ้าเราขยันถามนะคะ เราก็จะได้คำตอบที่มากมายเลยสำหรับ สิ่งที่เราไม่รู้ ถ้าไม่รู้ให้ถามนะคะ การเรียนภาษา มันไม่มีใคร perfect แต่ว่าถ้าเราถามเราขยันท่อง เราขยันพูดอ่านเขียน แล้วเราก็จะเก่งขึ้นทุกวันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ Tschüss, schönen Abend.